วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็มา ครับ เตรียมตัวนะครับมาซ้อมนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันพวกเราเป็น บี ทู ที นะครับผมเป็น guest คอนเสิร์ตอะไรครับพี่ต่อ
ใช่แล้ว คอนเสิร์ต Magic James ครับ ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับดีครับแต่วันนี้นะครับพวกเขาที่แล้วเนี่ยเป็นผมซ้อมกับพี่เต๋อไปแล้วคุณต่อเคยมาซ้อมกับใครยังฮะ
ครับ คราวที่แล้วผมก็ซ้อมกับพี่เต๋อเหมือนกันครับเขานำเราไปแล้ว
อ๋อวันนี้ ครับผม
จริงๆความเกรียนจากหล่อมากๆเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้น
เหรอฮะ
ครับ
ยังไงฮะ
เกรียนขึ้นเยอะ
ครับผมเอาเป็นว่านะครับใครอยากจะเจอพวกเรานะ และอยากรู้ว่าพวกเราสนุกสนานแค่ไหนนะฮะซื้อบัตรครับผมตอนนี้บัตรใกล้เต็มแล้วนะครับผมสิบสามมิถุนายนนี้ที่ Royal Paragon Hall นะครับผมสองรอบฮะ
ครับผมสองรอบครับบ่ายสองกับหนึ่งทุ่มครับ
ครับผม มาดูกันครับกับ Magic
เจมส์
ส่วนอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างสาวเบลล่ารานีคู่จิ้นคู่ฟินของหนุ่มเจมส์จิรายุเขาก็มาร่วมแสดงโชว์สุดพิเศษใน Magic James The Concert เช่นกันนะคะ เรียกว่าทั้งร้องทั้งเต้นแถมยังมีการแสดงมากมายด้วยล่ะค่ะ
อยากให้เธอแค่ลองหลับตาอยากให้ลองแค่นึกไปว่าเราได้ใกล้ชิด
เอ่อความรู้สึกที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต Magic James นะคะ ก็ magic มากๆ ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ขอบคุณเจมส์แล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ ที่เอ่อให้เกียรติเวลาได้ได้ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
แค่เธอทิ้งเรื่องราวที่กังวลอยู่ภายใน ปล่อยใจนั้นล่องลอยไปไกลจากนี้ เราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวชิดก้าวเท่านั้น
ค่ะก็โอ้โหได้เห็นสคริปต์แล้วคือ รู้เลยว่าต้องเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็ซ้อมหนักมากๆไงก็สู้ๆนะคะ เจมส์ก็เพื่อคนดูทุกคนแหละค่ะ
แค่เพียงขอขอให้เธอมั่นใจ ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน ขยับตัว
ค่ะยังไงก็เชิญชวนด้วยนะคะวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะคอนเสิร์ต Magic James นะคะก็ยังหาซื้อบัตรกันได้อยู่นะคะก็มาช่วยเชียร์เจมส์แล้วก็เชียร์เบลล่าด้วยนะคะ
อีกนิด อยู่ตรงนี้ให้รู้ว่าฉันจะไม่ไปไหน ในคืนนี้ฉันจะดูแลข้างๆเธอ แค่เธอทิ้งเรื่องราวที่กังวลอยู่ภายใน ปล่อยใจนั้นล่องลอยไปไกลจากนี้
ก็สนุกดีครับมันเป็น part แบบว่าเป็นละครเวทีก็เลยดูค่อนข้างยากครับเพราะว่าเรื่องจังหวะด้วยเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องเล่นให้คมด้วย ก็ต้องจำบท ต้องร้อง แล้วก็มีเต้นด้วยค่ะ
Be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ ขอให้เธอมั่นใจ ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน ขยับตัวเธอเข้ามา เปิดใจเธอเข้ามา อยากให้มองเข้ามาสบตาฉัน
ก็แปลกใหม่ดีเนาะ เออ เราไม่เคยเล่นอย่างนี้กัน แล้วก็แบบตอนแรกก็แบบ เราก็ไม่เชื่อเขา เขาหลุดออกมาจากแบบโลกอนาคตเราอยู่ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เปิดใจเธอเข้ามา อยากให้ลองเข้ามาสบตาฉัน ขยับตัวเธอเข้ามา ขยับใจเธอเข้ามา อยากให้มองเข้ามาอีกครั้งเราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวฉันก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกันแค่เพียงเธอ
ดีใจมากครับที่เบลล่ามายอมเป็นแขกรับเชิญให้ในเวที
ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าเต้นไม่ค่อยเก่งร้องไม่ค่อยเก่ง จะพยายามซ้อมให้เยอะๆ
อันนี้เขาเก่งมากครับเข้ามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ได้เลยรู้เลยว่าสุดยอดอยู่แล้วครับ
เราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวฉันก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกันแค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ
น้อยมากครับเรียกว่าเวลาซ้อมน้อยมากครับเพราะว่าด้วยเรื่องของแบบเรื่องคิวเรื่องอะไรด้วยเนาะก็มารวมตัวกันแต่แต่ละครั้งก็ค่อนข้างยากครับแต่ว่าก็พยายามแบบว่าเก็บทำการบ้านให้ดี
ค่ะ ก็อาจจะมีแบบต้องซ้อมแยกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ยังไงก็จะสู้ๆค่ะ เพื่อ คุณผู้ชม
กันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวฉันก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกันแค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ ขอให้เธอมั่นใจ ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน เราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวฉันก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกันแค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ ขอให้เธอมั่นใจ